นิสสันประเทศไทยเชิญสื่อมวลชน ร่วมกิจกรรมการขับทดสอบ Nissan Terra Sport จากกรุงเทพสู่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง จังหวัดเพชรบูรณ์ ระยะทางไปกลับรวม แปดร้อย กิโลเมตร บนถนนปกติทั้งทางเรียบที่ตรงยาวและคดเคี้ยว ไปจนถึงทางออฟโรดลุยทางฝุ่นที่ท้าทายสำหรับ Nissan Terra Sport มาพร้อมกับการตกแต่งโทนสีดำรอบคันทั้งภายในและภายนอก ล้ออลลอย สิบแปด นิ้ว สีโครเมียม two-tone พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สาม ก้านแบบ D-Shape หน้าจอกลางขนาด เก้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay ไร้สาย และ Android Auto แท่นชาร์จไร้สาย รวมถึงช่องชาร์จ ยู เอส บี เอ และ ยู เอส บี ซี นอกจากนี้ยังมีหน้าจอขนาด สิบเอ็ด นิ้ว ให้ความบันเทิงที่ด้านหลัง พร้อมเครื่องเสียง Bose รอบคัน ลำโพง แปด ตำแหน่ง เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสาม ลิตร twin turbo หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด Nissan Terra Sport มีราคาจำหน่ายที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท